ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ พระปิดตารอดคุก ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูป มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน พระปิดตารอดคุก ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูป หลวงพ่อนวลวัดแจ้ง เมืองตรัง เมื่อเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2561 ที่ผ่านมา ได้มีโอกาสต้อนรับและนำพาคณะของพระครูโอภาสธรรมวิมล นวล ชุตินทโร เจ้าอาวาสวัดแจ้งจังหวัดตรัง ไปเยือนจำปาสักสปป.ลาว จึงเป็นเหตุให้ทราบเรื่องที่น่าสนใจของ พระปิดตารอดคุก ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูป ว่ามีสรรพคุณวิเศษอย่างไร หลวงพ่อนวลเล่าว่า ได้สืบทอดวิชาทำพระปิดตารอดคุก และตะกรุดนารายณ์แปลงรูป มาจากหลวงพ่อเดี่ยม วัดทุ่งนา ในจังหวัดตรัง ซึ่งจะต้องใช้ไม้คานประตูคุกที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยเฉพาะส่วนคานที่อยู่ด้านบน ซึ่งมีนักโทษลอดผ่านไปมา ซึ่งเมื่อนำมาแกะสลักเป็นพระปิดตา จะมีอานุภาพแคล้วคลาดรอดพ้นภัย หลุดพ้นคดีความ จะทำการใดก็ผ่านพ้นไปโดยง่าย ค้าขายประสบความสำเร็จ ส่วนตะกรุดนารายณ์แปลงรูป จะบันดาลให้ศัตรูเห็นเราเป็นรูปอย่างอื่น จะเป็นกำบังไม่ให้เห็นตัว ถ้าเห็นตัวก็จะดูเป็นคนอื่น ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากการมุ่งร้าย หมายขวัญได้อย่างยิ่ง เท่าที่ทราบ พระปิดตาไม้รอดคุก ฝังตะกรุดนารายณ์แปลงรูปรุ่นนี้ เป็นพระปิดตาไม้แกะสลัก ถือเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ได้มีการจัดสร้างขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ จำนวนสร้างน้อยมากๆ ราว 199 องค์ ด้วยเหตุว่าไม้รอดคุกไม่ได้เป็นของหาง่าย ไม้รอดคุกที่ได้มาเพียงท่อนเล็กๆ สามารถทำพระปิดตาได้จำนวนนิดเดียว ได้ยินว่าหลังจากทำพิธีปลุกเสกสำเร็จในวันที่ 19 เมษายน ปีพุทธศักราช 2553 ลูกศิษย์หลวงพ่อนวลที่เป็นชาวกรุงเทพได้เช่าบูชาไปเพียงคนเดียว 100 องค์ เหลือให้ศรัทธาชนคนอื่น ได้บูชาอยู่ที่วัดเพียง 99 องค์ หลวงพ่อนวลแยกเก็บไว้เพียงจำนวนเล็กน้อย เพื่อจะเอาแจกให้แก่ลูกศิษย์เป็นส่วนตัว ที่เหลือนำออกให้ผู้ศรัทธาบูชา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบรรดาทหารพราน ในพื้นที่ที่มีประสบการณ์ตรง ได้พากันทยอยมาบูชาไปจากวัดจนหมดไปในที่สุด ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา